สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูปลากระพงลุยสวน เมนูปลาทอดกรอบกรอบราดด้วยน้ำยำรสชาติสุดแซ่บจี๊ดจ๊าดอร่อยเด็ดไปเลยเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเตรียมวัตถุดิบตามเจ๊แล้วลงมือทำกันได้เลย เตรียมวัตถุดิบเริ่มที่นำปลากระพงที่เราได้ทำการแล่ผ่ากลางมาแล้ว จากนั้นก็นำแป้งทอดกรอบเทลงไปบนตัวปลาแล้วคลุกให้ทั่วทั้งตัวปลาเลยค่ะ จากนั้นก็พลิกอีกด้านแล้วเทแป้งทอดกรอบคลุกให้ทั่วตัวเช่นเดียวกัน เมื่อเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปนำตะไคร้มาซอยให้เป็นชิ้นเล็กเท่าๆกันค่ะ เมื่อซอยเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน นำขิงอ่อนหั่นแบ่งครึ่งเป็น2ส่วน แล้วหั่นแว่น จากนั้นก็หั่นให้เป็นแนวยาว แล้วหั่นให้เป็นเต่าขนาดเท่าๆกันค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะ นำหอมแดงหั่นแบ่งออกเป็น2ส่วน แล้วหั่นให้มีขนาดเท่าๆกันค่ะ จากนั้นก็หั่นเต๋า เมื่อหั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะทุกคน นำพริกแดงมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กขนาดเท่าๆกันค่ะ เมื่อหั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน นำมะนาวที่หั่นเอาแต่ในส่วนของเนื้อ แล้วนำแกนกลางทิ้งไปค่ะ จากนั้นก็หั่นให้เป็นเต๋าชิ้นเล็กๆ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อไปมาขั้นตอนการทำปลากระพงลุยสวนค่ะ ตั้งกระทะเทน้ำมันใช้ไฟกลาง เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนก็นำเม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไปทอดค่ะ ทอดให้สุกและเปลี่ยนเป็นสีเหลือง จากนั้นก็นำขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ต่อไปนำปลากระพงที่เราได้คลุกแป้งทอดกรอบไว้ลงไปทอดค่ะ พลิกอีกด้านให้สุกโดยทั่วกัน ทอดจนปลากระพงเนี้ยเปลี่ยนเป็นสีเหลืองและกรอบค่ะ เสร็จแล้วก็นำขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน ต่อไปมาขั้นตอนการทำน้ำยำสุดแซ่บกันเลยค่ะ เทน้ำกระเทียมดอง ตามด้วยน้ำปลา น้ำตาลทราย บีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวจี๊ดกันสักหน่อย เทน้ำเปล่าลงไปแล้วคนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ใส่ผักที่เราหั่นเตรียมไว้อย่างตะไคร้ มะนาว หอมแดง พริกแดง เม็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วคลุกส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ สีสันเนี่ยน่าทานมาก แค่กลิ่นตอนนี้ก็ยั่วน้ำลายเจ๊เลยนะคะ รสชาติต้องจี๊ดจ๊าดแน่นอน เมื่อคลุกเสร็จแล้วก็นำน้ำยำลงไปราดลงบนตัวปลาค่ะ เครื่องแน่นๆเน้นๆกันไปเลย ฉ่ำๆเลยล่ะค่ะตอนนี้โรยหน้าด้วยใบสะระแหน่เพิ่มกลิ่นหอมกันสักหน่อย เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ ยังไงก็ลองทำตามใจกันได้เลยนะทุกคน ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ